คันเจ้าบ่ฮักอ้ายคือสิไปบ่รอด ถ้าอ้ายยังบ่ได้ก่อนเว้าอ้ายคงต้องตายอีหลี
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคนหนึ่งนะครับ วันนี้คนหนึ่งก็จะมา reaction เพลงตามคำขออีกเช่นตามเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวเพลงนะครับ ก็เป็นเพลงเพื่อนบ้านเราเองอีกเพลงหนึ่งนะครับ ก็ซึ่งคุณหนึ่งเคย reaction เพลงไปในตอนนั้นคือเพลงเริ่มต้นใหม่นะครับนะครับ แล้วก็เผอิญนะนะศิลปินนะที่ร้องเพลงเริ่มต้นใหม่เนี่ยคือเห็นเนาะเห็นปุ๊บก็มาคอมเมนต์ขอบคุณแล้วก็ไหนๆก็ขอบคุณแล้วขอขอเพลงต่อได้ไหมนะเพลงต่อได้ไหมคือเพลงอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเขาว่าบอกว่าขอบคุณหลายๆอ้ายนี่แล้วก็รบกวนเพลงคันเจ้าบ่ฮักนะคันเจ้าบ่ฮักนะครับหรือด้วยได้ไหมครับได้สิครับเขามาก็จัดให้คุณหนึ่งชอบไปแล้วนะครับแนะนำเพลงมาให้คุณหนึ่งมา reaction เนี่ยนะคุณหนึ่งชอบจริงๆนะครับและขอบคุณด้วยด้วยด้วยซ้ำนะครับที่แนะนำเพลงผลงานดีๆมาให้คุณหนึ่ง reaction เพลงกันนะครับเดี๋ยวก็คุณหนึ่งก็ลองไปดูน่าจะน่าจะเพราะอ่ะถ้าคนเราถ้าไม่ถูกใจอ่ะไม่แนะนำให้ผมมา reaction หรอกเพลงมันน่าจะมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรให้คุณหนึ่งได้ตื่นตาตื่นใจเพลงสนุกสนุกแน่นอนนะครับนะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะนะที่ขอเพลงมาบอกว่าขอบคุณในหลายอ้ายนะครับคือที่ร้องเพลงเริ่มต้นใหม่นะโอ้เป็นคนที่ร้องเพลงอัธยาศัยดีนะร้องเพลงดีด้วยแล้วก็ความหมายดีคือเริ่มต้นใหม่นั่นแหละเออนะเหมือนกับความหมายของเพลงที่คุณหนึ่ง reaction เราไปดูย้อนที่คุณหนึ่ง reaction เพลงนี้แล้วกันนะครับเราไปดูต้นฉบับได้นะครับนะวันนี้ก็เลยขอเพลงต่อเลยนะคันเจ้าบ่ฮักนะครับมันก็แปลว่าอะไรอ่าถ้าเจ้าไม่รักนี่เหรอใช่ไหมคุณหนึ่งพูดผิดหรือเปล่า <laughs> นะครับถ้าใครรู้บอกคุณหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับคันเจ้าบ่ฮักนะครับโอเคเดี๋ยวคุณหนึ่งก็ไปลองดูเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับนะโอ้โหคันเจ้าบ่ฮักนะครับมีมีสามคนนะนะศิลปินสามคน featuring ด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับเห็นนี่ตัวนี้คันเจ้าบ่ฮักเท่จำปาโจ Laotai Thay kt อะไรนะทอยเคทีเหรอนะครับก็อืมก็ลองมาฟังดูเนาะคนหนึ่งก็ลองมาฟังเพลงนี้นะครับในช่องของนายนี่นะฮะโอเคไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้เนี่ยคันเจ้าบ่ฮัก <laughs> อาจจะบ่ฮักนะครับไม่รู้คุณหนึ่งจะแปลถูกผิดไม่รู้นะอ่ะพร้อมไปฟังเพลงนี้ครับคันเจ้าบ่ฮักครับไป เอ๊ะ นายไปกินร้านคาเฟ่เปล่า ว้ายสาวมาแล้ว เฮ้ยน่ารักมาก นี่ โอ้ยนักร้องหล่อนะเนี่ย เสียงดีด้วย โอ้โห
คันเจ้าบ่ฮักอ้ายคือสิไปบ่รอด
เบอร์ อ๋อถ้า
ถ้าอ้ายยังบ่ได้ก่อนเว้า
อ๋อ
อ้ายคงต้องตายอีหลีคันเจ้านั้นฮัก
อ๋อคงตายเลยเหรอ ถ้าเจ้าเลยฮัก
อ้ายนั้นก็คงสิดี
เอซีดีสิครับ
เพราะแอบฮักเจ้ามาหลายปี
โอ้โห
คันเจ้าตกลงมือนี้อ้ายก็ดีใจ
แอบรักหลายปีด้วย
อ้ายนั้นฮักอ้ายนั้นหลงเจ้าแต่โดนแล้ว
อืม เฮ้ย
แต่ก็ยังบ่มีวี่แววที่จะให้เจ้าเห็นใจ ฮู้บ่ลึกๆอยู่ข้างในมันอยากเข้าไปหยอกแต่โตอ้ายมันกระจอกคงจะนอกสายตาเจ้าเสมอ
นี่ เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
ได้แต่ฝันละเมอพร่ำเพ้อทุกคืนวันว่าคงต้องมีสักวันที่เฮาได้อยู่ด้วยกัน แต่มันคงกลายเป็นความฝันเพราะเจ้ายังอยู่บนนั้น ถ้าอ้ายนั้นปีนขึ้นไปก็คง
คันเจ้าบ่ฮักอ้ายคือสิไปบ่รอดถ้าอ้ายยังบ่ได้
เบอร์ โอ้
ก่อนเว้า อ้ายคงต้องตายอีหลีคันเจ้านั้นฮัก
อีหลีคันเจ้าบ้า ข้าเจ้าน่ารัก
อ้ายนั้นก็คงสิดีเพราะแอบฮักเจ้ามาหลายปี
ไอคงซีดี เดี๋ยวคุณหนึ่งลองแปลดูนะแปลให้ฟังดู
คันเจ้าตกลงมือนี้อ้ายก็ดีใจ
อ๋อ
โอ
เนี่ย
้อ้ายก็ดีใจ
สาวเพื่อนบ้านเรานี่น่ารักน่ารักเนาะคนหนึ่ง reaction มาหลายเพลงนะ น่ารักทั้งนั้นเลย
ฉันจะเปรียบดังหงส์จะเป็นคนสูงส่งคงจะอยู่บนฟ้าไอ้เป็นคนธรรมดาคงมีปัญญาที่จะดึงเจ้าลงมาได้
นี่ โอ้ ยคนนี้แรปเปอร์สุดยอด
มีแต่ความจริงใจที่จะให้เจ้าไปสิบ่ยอมมอบให้ผู้ใดหากว่าเจ้าบ่เชื่อให้เจะลองไปถามพวกหมู่ของไอ้ก็ได้
อือหือ
ถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟนไอ้สิขอสัญญาว่าจะมีเพียงเจ้าคนเดียวสิบ่ขอของเกี่ยวกับผู้หญิงคนใดและจะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจสิมีเพียงแต่เจ้าจนฮอดมือแก่เฒ่าไอ้คนนี้สิบ่ขอหักไปแต่ว่าผลสุดท้ายไอ้ก็ต้องทำใจเพราะมันเป็นไปบ่ได้
เออมีคนเดียว โอ้ยกอดตุ๊กตาเลยนะเนี่ย ครับเป็นไปไม่ได้
ได้แต่ฝันละเมอพร่ำเพ้อทุกคืนวัน
โอ้โหถึงขั้นฝันเลยเหรอ
ว่าคงต้องมีสักวันที่เฮาได้อยู่ด้วยกัน แต่มันคงกลายเป็นความฝันเพราะเจ้ายังอยู่บนนั้น
อืม
ถ้าอ้ายนั้นปีนขึ้นไปก็คง
คันเจ้าบ่ฮั
อืม นี่
กอ้ายคือสิไป
สาว สาวมองมัน
บ่รอด
แบบมีเสน่ห์มากเลยนะ
ถ้าอ้ายยังบ่ได้
เอ้ย
ก่อนเว้า อ้ายคงต้องตายอีหลีคันเจ้านั้นฮั
เออ ไว้ คัน ถ้าเช่ารัก
ก อ้ายนั้นก็คงสิดี
อ้ายคงดีแน่นอน
เพราะแอบฮักเจ้ามาหลา
<laughs> เพราะแอบรักมาหีลายปี
ยป คันเจ้าตกลงมือนี้อ้ายก็ดีใจ
ถ้าเจ้าตกลง ตอนนี้อ้ายดีใจมากๆเอ้ยใช่ไหม ว้ายหวานด้วย
น้อ
จับมือด้วย เออ
คนจบจบคือน้องคนงามงามคือน้องมีไผจองแล้วบ่อุ่นหุ่นบางบางจังน้องผิวขาวขาวคือน้องอ้ายได้แนมตาจ้องอ้ายเห็นแล้วอยู่บ่เป็น
แหมมีแรปด้วยนะเนี่ย ผิวขาวจริงครับ
เห็นแล้วอ้ายอยากได้มาเป็นไผ
เออ
แม่เจ้าคืองามคักแท้เจ้าคือโก้คักแท้สนใจอ้ายแน่แม่สิบอกอีแม่ดอกไปขอ เดละนางเอ๋
อื
ย
ม เออ เอ้า อะไรเนี่ย เอาแฟนมาเหรอ เอามีแฟนแล้วโอ้โห โอ้ยน่าสงสารอ่ะ ปิดฉากด้วยแบบ อืม เสียใจเนาะ อุตส่าห์คนอื่นฟังเพลงมาแต่แต่ใกล้จนจะจบแล้วนะครับมันแบบเป็นเพลงที่แบบดีมากเลยนะคือว่าข้าเจ้าถ้าเจ้าไม่รักเนี่ย นะไอ้คงอยู่บ่ได้เพราะไอ้ฮัก เมาน้องชอบน้องมาหลายปีนะครับ อืมแต่ถ้าเจ้ารักพี่ พี่คงจะตอนนี้คือคงดีดีและมีความสุขแน่นอนนี่ใช่ไหม <laughs> แล้วอยู่คนกับแรปเปอร์แบบว่าเออเก็บไปฝันนอนฝันละเมอต่างๆด้วยนะอืม คือแต่งเพลงได้ดีมากอะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โห แฟนมารับกลับซะงั้นอืมแต่คนเรามันก็อย่างนี้แหละนะแต่งเพลงมาจากแบบว่าเราเห็นสาวหลายๆคนเนาะอย่างเช่นผมขอชื่นชมศิลปินคนนี้นะแต่งเพลงมาได้อย่าง เหมือนเหมือนชีวิตคนเราอะคนเราก็ชอบหลายๆคนอย่างนี้แหละบางครั้งเอาง่ายๆนะเออเอาอย่างเงี้ยเราไปเห็นร้านคาเฟ่ไปเที่ยวไหนนะเที่ยวร้านสมมติจำลองเลย ไปเที่ยวร้านคาเฟ่แบบนี้แหละ แล้วเราก็เห็นสาวคนหนึ่งเราก็อยาก อยากทักทายอยากไปนั่งคุยด้วยอยากไปอยู่ใกล้ๆว่าเจ้า มีแฟนหรือเปล่านะคือเห็นแล้วปุ๊บถูกใจก็อยากได้เจ้าเนี่ยอยากคุยกับเจ้าแล้วอยากเป็นแฟนเจ้าอยาก มันคงจะดีอ่ะเออดีมากๆแหละนะครับ ก็เห็นฉากมาก็เป็นร้านคาเฟ่อะคาเฟ่ร้านร้านเหมือนร้านน้ำน้ำดื่มนั่นแหละ นะครับอืม ช่างแต่งเพลงมากเลยนะเออแล้วก็นักร้องก็ อือหือ หล่อด้วยนะเนี่ยนะฮะหล่อด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งสามคนเลยคือ เพลงเนี่ยสำเนียงเสียงเนี่ยซึ่งแตกต่างกันแล้วก็แต่มีเอกลักษณ์ทั้งสามคนคนละแนวเลยนะครับแล้วก็ลงตัวได้อย่าง ดีเยี่ยมมากนะครับชอบชอบชอบเพลงนี้คันเจ้าบ่ฮักเนี่ย เดี๋ยวลองไป เอาท่อนฮุกแบบเนี้ย ไปลง TikTok สักบ้างลองแบบ lip sync หน่อย แบบท่าแบบเนี่ยไอ้ค่ะ คันเจ้าบ่ฮัก เอ๊ะอะไรนะ <laughs> ต่อ คือไอ้ไอ้คงไอ้คงอยู่บ่ได้ <laughs> ไม่ร้องดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยว วันนี้คนหนึ่งคนเรื่องชาติประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องคนหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนหนึ่งด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อยากได้เพลงไหนก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ reaction